Jookkui Hobby World ภูมิใจเสนอ อ่ามาแล้วครับผม สวัสดีครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel ครับผม เนี่ยฮะ วันนี้ได้กล่องใหญ่มาก ดูขนาดจากมือผมได้ นี่ฮะ กล่องใหญ่มาก เป็นกล่องทามิย่าเลย ฮะ เป็นอ่ากล่องที่ทำทามิย่าใช้ส่งของเลยครับ ซึ่งอ่าประมาณสองคืบได้ ความกว้างประมาณสองคืบได้ ซึ่งวันนี้พัสดุผมได้รับจากอ่าคุณชนินอุสันเทียนั่นก็คือร้านคุณมอไวรัสนั่นเองครับ facebook dot com slash virus mini four wheel นะครับ วันนี้ได้กล่องเบิ่มเลย เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง แล้วเราจะรีวิวหรือเปล่า เพราะมันมีหลายอย่างนะ คลิปนี้อาจจะไม่พอ ครับผมก็ ตัดเลย กล่องเบิ่มเลย <laughs> ครับผม โอ้โห ใส่กันกระแทกมาเพียบครับ เพียบ อ่า เดี๋ยวผมไว้ที่พื้นกันนะ ค่อยหยิบมาทีละกล่องนะมันเยอะ อ่ากล่องแรกครับผม เป็น อะไรไม่รู้แดงๆ <laughs> อะไรไม่รู้สีแดงๆอ่า เราก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไร ไฟดากอนนะครับผม อ่า เป็น clear special ต่อมาครับ นี่สีน้ำเงินน้ำเงินเหลืองเหลืองอะไรไม่รู้ มันคือ Thunder Dragon ครับผม Thunder Dragon ต่อมาครับอู้อะไรฮูกฮูก <laughs> นกฮูกครับผม วันนี้อารมณ์ดี ต่อมาครับ Spin Viper Pearl Blue แล้วก็มันก็จะอินซีนิดนึงนะครับ อินซีอินซีวันนี้ได้มาทั้งหมดห้ากล่องอะไรทีเดียวกล่องมันก็เลย ใหญ่หน่อย อ่า เดี๋ยวเราจะ รีวิวอะไรดีอะ อะไรก่อนดี วันนี้ฮะ เราจะมาพูดถึงกล่องนี้ครับผม Spin Viper Pearl Blue Special ครับผม อ่า ตัดเลย คัตเตอร์ผมไปไหนวะ อ่าครับ ก็ จาก facebook dot com slash virus mini four wheel นะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้ นี่ครับ Spin Viper Pearl Blue Special สำหรับกล่องนี้นะครับ อ่า ตัวด้านในฮะเขาจะมี ยางของไซส์ล้อเล็กนะครับ ไซส์ล้อเล็กสีน้ำเงิน ก็ตัวล้อ ตัวล้อเขาจะเป็น เอ่อ ไม่ได้เขียนบอก ไม่ได้เขียนบอก เขาคิดว่า ผมคิดว่ามันเป็นบล็อกเก่า มันเป็นบล็อกของเก่าเลยไม่ได้เขียนบอก แล้วก็ตัวส่วนที่เป็นชุบ ชุบสีนะครับ หรือชุบสีหรือพ่นสี ผมไม่แน่ใจ เป็นสีเงินเงินสะท้อนแสง แล้วก็ตัว body ฮะ จะเป็นสีแบบ มุกมุกครับผม สี blue มุกมุก สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็เป็นตัวประกบของโครง วี เอส แล้วจะมีหางก้ามปูหลังของ วี เอส แล้วก็เป็นโครง วี เอส สีดำครับผม โครง วี เอส สีดำ ซึ่งปกติโครง วี เอส เขาไม่มีบอกอยู่แล้วว่าเป็น อ่า วัสดุอะไร ซึ่งเราดูข้างกล่องฮะ จะเป็นนี่ฮะ โพลีคาร์บอเนต เอ บี เอส Reinforced ครับผม ให้ roller สิบหก มิลมาด้วย นะฮะ นี่อ่านไม่ออกเลยไม่รู้เลยว่าหางหางเป็นอะไรนะครับ เอ้ยก้ามปูเป็นอะไร ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยรหัส เก้าห้าสามสองเก้า ซึ่งเนี่ยครับ ตัวนี้ช้ำใจที่สุดแล้ว ของเก่านะครับ เก้าสี่เจ็ดสองศูนย์ ซึ่งจะบอกว่าช้ำใจเนี่ย เพราะว่าซื้อมาแพงด้วย ผมซื้อตัวประกอบมาแล้วด้วยนะ ราคายังแพงเลย ของที่ยังไม่ประกอบที่ญี่ปุ่นขายนะครับ เรียกได้ว่า ผมใช้คำว่าโคตรแพงเลยดีกว่า ผมเห็นราคาแล้วผมยังไม่กล้าซื้อกลับมา เลยได้ตัวประกอบแล้วมา เนี่ย ตัวประกอบแล้วก็ประกอบไม่ครบนะฮะ ตัวนี้คือตัวที่ประกอบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผม เอาให้ดู นี่คือรหัสเก่า รหัสเก่า เก้าสี่เจ็ดสองศูนย์ โคตรแพง ตัวนี้เป็น Reproduct นะครับ Reproduct เป็น เก้าห้าสามสองเก้า ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ราคาเนี่ย นี่คือราคาเต็มนะครับ อ่า ถ้าซื้อกับคุณมอไวรัส บอกว่าดู Jookkui มาก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเท่าไหร่ อ่า เพื่อนๆน้องๆก็ลองไปไปคำนวณดู สี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ นี่คือราคาเต็ม อ่า ถูกกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แน่นอน อ่า ก็ตัวนี้เป็น อ่า ชุดเฟืองเป็น สี่ สี่ต่อหนึ่ง นะฮะ น้ำ น้ำตาลดำ สี่ต่อหนึ่ง แล้วก็ตัวสติกเกอร์เหมือน Spin-Viper ปกติ ครับ ก็ใบประกอบ ซึ่งโครงเขา เอ่อ ซึ่ง body เขาเนี่ยครับ สวยอ่ะ สวย สวยมากเลย อ่า Spin Viper Pearl Blue Special อ่า ต่อมาก็ถึงตัว ตัวเก่า ตัวเก่าที่ผมประกอบที่ซื้อมาแบบประกอบแล้วนะครับ เพราะว่าซื้อของยังไม่ประกอบไม่ไหวมันแพงจริง อ่า ตัวใบคำเตือนเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะนี่เป็นเป็นใบเดียวแนวแนวตั้งอันนี้มันเป็นแนวแนวนอนพับครึ่งนะ เป็นใบเดียวแนวตั้ง แล้วก็ใบประกอบ ใบประกอบเหมือนเหมือนกันไหม ใบประกอบเหมือนกันครับผม ใบประกอบเหมือนกัน อ่า อ่าครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเปิด เปิด เปิด เปิดให้ดูเนี่ยฮะ เออ ข้างกล่อง เขาบอกว่าเออเป็นโพลีคาร์บอเนต เอ บี เอส Reinforced โพลีคาร์บอเนต เอ บี เอส Reinforced นะฮะ พี ซี เอ บี เอส ครับผม พี ซี เอ บี เอส เป็น Reinforced นะครับ เป็น วี เอส Reinforced ครับผม ซึ่งตัวโครงก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นเงาเงาไม่รู้สิ ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวนี้เอาสีมาพ่นยังไงไม่รู้ เออ ไม่แน่ใจ ช่างช่างมันเถอะซื้อมานานแล้วครับผม แต่ว่าตัว นี่ละกัน body ฮะ body ก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดมุกมุกครับผม ก็ติดสติกเกอร์มาแล้ว ก็จะมีปีก เอาตัวนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นโลหะจะมีน็อตยึดนะครับ มีน็อตยึดตรงนี้ด้วย มีน็อตยึดสอง สองจุดนะครับ สวย สวยงามนะฮะ สวยงามเลยทีเดียว ตัวเด่นของเขาก็คือจะเป็น body ฮะที่สวยงามเป็นเงาเงามุกแล้วก็มีตัวอ่า เงาเงาสีเงิน ทำให้คล้ายโลหะครับ ก็สวยนะ สวยมากเลยสำหรับใครสายสะสมนะฮะ Spin Viper อย่างนี้ สะสม Let's Go ก็ น่าน่าโดนนะน่าเก็บสะสมมากเลย Spin Viper Pearl Blue Special ฮะ อย่างแจ่มของโทคิจินะครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช JookkUI Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช JookkUI ฮอบบี้เวิลด์